ยูนาจริงสิเธอเคยบอกว่าคบกับใครบางคนในโรงเรียนนี่ ฉันนึกว่าที่เธอไม่ยอมบอกเพราะอยู่ต่างโรงเรียนกันซะอีก ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ายูนาคบกับคนแบบไหน และคนแบบไหนกันล่ะที่เธอชอบ แบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากคนแปลกหน้าเลย ฉันคิดมาตลอดว่าฉันรู้จักยูนาดิสิเออค่ะก็ลาออกไปค่ะโอ๊ยรุ่นพี่มินจีเครื่องดื่มที่พี่สั่งได้แล้วนะคะอ่างั้นเหรอ ฉันออกไปก่อนนะ แต่ว่าฉันนึกว่ารุ่นพี่สนิทกับพี่ยูนาสิ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่แบบนั้นสินะคะ อะไรของเธอ พี่ยูนาไม่เห็นจะเคยพูดถึงพี่เลยสักครั้ง นั่นก็เพราะว่า ฉันขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ บางทีฉันอาจจะไม่ได้สนิทกับยูนาขนาดนั้นจริงๆก็ได้ ทำไมพี่ถึงไม่เมาทั้งๆที่ดื่มไปขนาดนั้นกันล่ะคะเนี่ยยูนาคอแข็งจะตายไป แค่นี้เธอยังไม่รู้ด้วยซ้ำ
เธอดูเมามากแล้วนะ หยุดดื่มเถอะ
พี่เป็นห่วงฉันงั้นเหรอคะ จริงๆเหรอคะเนี่ยยูนาไม่ได้เป็นห่วงเธอหรอกย่ะแค่กลัวว่าเธอจะเมาจนไปสร้างปัญหามากกว่า พอได้มาเจอยีนี่แล้วยีนี่มันบ้าบอสินะ ทำไมเฮเยล่าถึงออกไปเที่ยวดึกๆแบบนี้ล่ะ ตอนนี้ฉันอยู่กับยูนานะ
นี่มินจาเธอ
ว่าไงคะ
เออ ฉันเรียกมินจานะ
<laughs> ฉันเดาว่ารุ่นพี่กับฉันชื่อโลมันคงคล้ายกันจริงนะคะ อะไรกันท่าทางเยอะแยะของเยนี่นะน่ารำคาญชะมัด
โชมินจากลับบ้านเถอะ คิมมินจีกลับบ้านได้แล้ว
ฉันเหนื่อยแล้ว ฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะ เธอสองคนขอให้สนุกล่ะ วันนี้ขอแค่นี้ล่ะ ฉันทำมันทุกอย่างพร้อมๆกันไม่ไหวหรอกนะ หวังว่ามันคงจะไม่สายเกินไป ถ้าฉันจะคอยบอกว่าความรู้สึกของตัวเองที่หลังเฮ้ยไม่เคยเจอใครพูดจาผงผางแบบใหญ่นั่นมาก่อนเลย ฮัลโหลยาวมินจีเฮเยลาเธออยู่ไหนนะมินจีฉันร้องเพลงอยู่อยากจะมาแจมด้วยกันไหมล่ะเธออยู่ไหนล่ะมาถึงที่นี่ก่อนนะนะมาสนุกกัน ฉันจะส่ง location ไลน์ไปให้นะ นี่เฮเยลาเฮเยลาให้ตายสิ ครับเหรอ?